5 พิกัดสงกรานต์อีสานม่วนหลาย ที่ต้องไปเช็คอินปียกม่วนคัก อีสานม่วนแท้ๆ ทั้งวัด ทั้งเวที ทั้งแห่ขบวน 1. ขอนแก่นถนนข้าวเหนียว ม่วนคักระดับประเทศ วันจัดงาน 12-15 เมษายน 2568 พิกัด ถนนข้าวเหนียว ลานกิจกรรมศาลหลักเมือง 2. อุดรธานีสงกรานต์บ้านเฮา เล่นน้ำมันทั่วเมือง วันจัดงาน 13-15 เมษายน 2568 พิกัด ลานศิลปวัฒนธรรม ถนนโพสียูดีทาวน์ 3. อุบลราชธานีสงกรานต์ริมโขง ขนบธรรมเนียมลาวอีสาน วันจัดงาน 13-15 เมษายน 2568 พิกัด ถนนเขื่อนธานี วัดศรีอุบลรัตนาราม 4. นครราชสีมา โคราช เทศกาลสงกรานต์โคราชมหาสนุก วันจัดงาน 13-16 เมษายน 2568 พิกัด ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ถนนจอมพล 5. เลย สงกรานต์หนาวเย็นที่ภูเรือ วันจัดงาน 13-15 เมษายน 2568 พิกัด ลานกิจกรรมวัดศรีภูเรือ อ.ภูเรือ ปีนี้อีสานม่วนหลาย บ่ได้มาเล่นเล่นเด้อ เก็บพิกัด แล้วแท็กเพื่อนบอกว่า ปีนี้ต้องไปเล่นน้ำอีสานให้ครบ พร้อมลุย แล้วอย่าลืมถ่ายรูปเช็คอินแบบคูละละ เด้อ